ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพรู้แล้วค่ะตัวการป่วนหนองหญ้าแก้วเจอพิรุธปรากฏตัวทุกม็อบขนคนจากพนมเปญป่วนไทยค่ะ กองทัพรู้แล้วค่ะเพจกองทัพบกทันกระแสแฉตัวการป่วนรื้อรั้วลวดหนามไทยค่ะเจอพิรุธปรากฏตัวทุกม็อบสร้างเต็นท์โรงทานหนุนคนจากพนมเปญป่วนไทยค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 19 กันยายน 2568 ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายปริญญาโพธิสัตย์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยประท้วงเป็นทางการต่อเหตุการณ์ประชาชนชาวกัมพูชาหรือรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยวางเป็นแนวป้องกันตัวเองบริเวณพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเมื่อวันอังคารที่ 16 และวันพุธที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะส่งหนังสือประท้วงผู้ว่าบันเตียเมนเจยเรียกร้องหยุดทำผิดกฎหมายค่ะจังหวัดสระแก้วนะซึ่งผู้ว่าสระแก้วค่ะได้ส่งหนังสือประท้วงผู้ว่าบันเตียเมนเจยเรียกร้องหยุดทำความผิดในการนี้จังหวัดสระแก้วค่ะขอประท้วงอย่างเป็นทางการต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายและไม่เป็นมิตรของพลเรือนกัมพูชาค่ะและการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาละเลยไม่ห้ามปรามการกระทำดังกล่าวโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1 ค่ะเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 ค่ะพลเรือนกัมพูชาได้เข้ามาในเขตแดนไทยพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะอยู่นอกเขตพิพาทและเป็นอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนโดยได้พยายามรื้อถอนรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยวางป้องกันตัวเองพร้อมใช้ไม้เป็นอาวุธทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยพร้อมลักทรัพย์สินทางราชการไทยทั้งนี้ค่ะมีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่แต่ไม่ห้ามปรามพลเรือนของตนเองค่ะ 2 เหตุการณ์เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 ค่ะพลเรือนกัมพูชาจำนวน 200 คนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วรื้อถอนรั้วลวดหนามของฝ่ายไทยค่ะพร้อมใช้ไม้ท่อนเหล็กก้อนหินทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปห้ามปรามส่งผลให้เจ้าหน้าที่ไทยได้รับบาดเจ็บหลายรายค่ะซึ่งฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองตามความเหมาะสมแม้ได้แจ้งให้ทหารกัมพูชาเข้าห้ามปรามประชาชนของตัวเองแต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆค่ะ 3 ค่ะการกระทำของผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยค่ะและคณะผู้สังเกตการ IoT ด้านกัมพูชาเข้าพื้นที่อธิปไตยของไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้วโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้ฝ่ายไทยได้รับทราบการกระทำดังกล่าวค่ะเป็นการละเมิดเงื่อนไขการปฏิบัติคณะ IoT ซึ่งกำหนดชัดเจนว่าแต่ละฝ่ายต้องไม่เข้าสู่ดินแดนของประเทศคู่กรณีอีกทั้งยังมีการแทรกแซงปัญหาชายแดนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า GBC ค่ะจังหวัดสระแก้วค่ะเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรงค่ะฝ่าฝืนกฎหมายอาญาของไทยการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงกลไกทวิภาคี ละเมิดวัตถุประสงค์ IOT จังหวัดสระแก้วค่ะจึงขอเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะยุติการกระทำที่ผิดกฎหมายของพลเรือนกัมพูชาในดินแดนไทยทันที 2 ให้ทหารกัมพูชาค่ะภูมิภาคทหารที่ 5 ควบคุมพลเรือนของตนไม่ให้ละเมิดกฎหมายไทย 3 ค่ะงดเว้นการส่งเจ้าหน้าที่หรือคณะ IOT เข้ามาในดินแดนไทยโดยพลการค่ะ 4 ค่ะให้ทำตามกลไก JBC และกลไกคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาตามที่ได้ตกลงร่วมกันค่ะทั้งนี้จังหวัดสระแก้วค่ะขอสงวนสิทธิ์ในการป้องกันอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนคนไทยค่ะตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยยังคงยืนยันถึงเจตนารมณ์ที่จะธำรงรักษาสันติเสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของอาเซียนค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานนะคะอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจากการตรวจสอบพบความเคลื่อนไหวของประชาชนและมวลชนจำนวนประมาณ 150 คนค่ะก็ยังทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่และพบพื้นที่โดยรอบค่ะทางกัมพูชาได้ก่อสร้างเพิงที่พักพิงเพิ่มเติมนะอยู่ระหว่างการสร้างจำนวนหลายจุดด้วยกันค่ะเป็นการร่วมมือกับทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ในการสร้างนั่นเองค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 กันยายน 2568 ค่ะเพจกองทัพบกทันกระแสได้โพสต์ข้อความถึงตัวการป่วนม็อบกัมพูชาค่ะโดยระบุข้อความว่านายอุมเรียไตรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเบเจยคนบงการส่งชาวบ้านหรือรั้วลวดหนามทหารไทยค่ะวันที่ 17 กันยายน 68 ค่ะหลังจากการประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายอุมเรียไตรค่ะปฏิเสธทุกข้อเสนอของผู้ว่าสระแก้วและหลังจากการประชุมเสร็จค่ะชาวบ้านมีการรวมตัวแนวรั้วลวดหนามทันทีค่ะและหลังจากการบังคับใช้กฎหมายของฝ่ายไทยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะแถลงการฟ้องนานาชาติทันทีนะคะแกพิมพ์หนังสือไวเกินเหมือนร่างไว้รอแล้วนะทุกครั้งที่ชาวกัมพูชารวมตัวจะเจอนายอุมเรียไตอยู่ด้วยทุกครั้งค่ะจากการตรวจสอบในพื้นที่มีการจัดรถพยาบาลเต็นท์พักพิงนะโรงทานนะคะรวมถึงอุปกรณ์ป้องกันต่างๆให้ประชาชนที่รวมกลุ่มเข้ามาสร้างความรุนแรงในพื้นที่ค่ะจากสายข่าวแอดมินในพื้นที่ค่ะชาวบ้านบางส่วนไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่นะส่วนใหญ่ค่ะถูกเกณฑ์มาจากพนมเปญเสียมราชนะจอมกสารและก็ตรึงเตรงค่ะโดยเป็นชาวบ้านชุมชนใกล้เขตทหารนั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะนายอุมเรียไตรค่ะเป็นผู้ที่มีความสนิทชิดเชื้อกับพลเอกแกกึมยานสสจังหวัดบันเตียเมนเจยค่ะซึ่งมีความใกล้ชิดกับฮุนเซนเป็นไปได้ว่าความวุ่นวายทั้งหมดเป็นการจัดฉากเพื่อสร้างความชอบธรรมยกระดับความขัดแย้งสู่นานาชาติค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ